น้ำยาขนมจีนจ้าทุกคน เสร็จเรียบร้อยจ้า พร้อมเสิร์ฟ แซ่บๆนำกันจ้า ราดขนมจีน ผักแกล้มของเราเยอะแยะจ้า มากินนำกันเด้อจ้าทุกคน แซ่บมากจ้า สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้กล้วยจะพาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนนะคะ ขนมจีนน้ำยาป่านะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเทศของเรานะคะ ก็จะมีพริกแห้ง ตะไคร้ กระชาย หอมแดง กระเทียมจ้า แล้วก็พริกแกงนะคะ ทุกคนจ้า เดี๋ยวเรามาโขลกเครื่องแกงก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเอาพริกแห้งกับตะไคร้ไปโขลกก่อนจ้ะ โขลกจ้า โขลกเสร็จแล้วค่ะ ใส่กระชายลงไปจ้า โขลก ใส่กระเทียมกับหอมแดงจ้ะ โขลกจ้า หลังจากโขลกเครื่องแกงทั้งหมดแล้วนะคะ พริกแกงนะจ๊ะ แล้วก็ใส่เนื้อปลากระป๋องด้วยจ้าทุกคน เอาแต่เนื้อก่อนนะคะ น้ำก็ใส่หม้อแกงไปเลยนะคะ โขลกให้เข้ากันจ้า หลังจากโขลกเสร็จแล้ว เอาน้ำใส่หม้อนะคะ อันนี้น้ำแดงๆก็จะเป็นปลากับน้ำปลาป๋องด้วยค่ะ แล้วเราก็เอาเครื่องแกงที่เราโขลกใส่ไปละลายน้ำนะคะ ให้เข้ากันจ้า ใส่น้ำปลาร้าด้วยจ้าทุกคน ปลาร้าต้ม เออ เราจะต้มไหม <laughs> ต้มกรองเอากากออกจ้า อันนี้ก็จะเอาปลาดุกใส่น้ำนะคะ ใครจะใส่ไก่ก็ได้เด้อ กล้วยเอาปลาดุกใส่ อันนี้ลวกน้ำร้อนด้วยจ้ะ ห้านาทีจ้า ลวกน้ำร้อนเสร็จแล้วนะคะ เอาปลาดุกลงไปจ้า บอกเลยว่าแซ่บทุกคนจ้ะ ใส่ลูกชิ้นด้วยจ้าทุกคน แซ่บ ปรุงรสจ้า ใส่ผงปรุงรสด้วยจ้ะ เอ้ย ขอโทษ ผงนัวจ้ะ น้ำตาล แล้วแต่ชอบนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยจ้า อันนี้ก็ประมาณสองช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสจ้า เกลืออย่าเพิ่งใส่ เพราะว่าพริกแกงก็เค็ม ปลาร้าก็เค็มแล้วเนาะ ปลากระป๋องก็มีรสเค็ม เดี๋ยวเรามาชิมก่อนจ้า อื้อ ว่าเฮ็ดบ่หลายพี่น้องคือหลายแท้น้ำ ใส่อันนั้นอันนี้ น้ำเต็มหม้อเลย <laughs> ก็ยังข้นอยู่เด้ ข้น ปรุงรสเสร็จแล้วนะคะ ใส่พริกลอยลงไปจ้า ใบมะกรูดจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้าทุกคน หอม อร่อย เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ปิดแก๊สจะใส่ต้นหอมลงไป แซ่บจ้ะทุกคน มากินนำกันเด้อจ้า แซ่บคัก ไปราดขนมจีนกินกันจ้ะ แซ่บแซ่บ อืม มาจ้า